โอ้ครับสวัสดีครับก็อยู่กับชายบ้านนาครับ โอ้ ดูฝั่งโน้น ทุกวันนี้ก็พัฒนาแล้วครับเอารถพ่วงมาวิ่งดินแล้วครับผม โอ้บ่อดินอยู่ข้างในครับพอดีเอ้าจะไปไหนวันนี้
วันนี้ เข้าเมืองครับ
เข้าเมืองใช่ไหมโอ้ไปเที่ยวเมือง
ไปเข้าเมืองวันนี้วันนี้ วันนี้ไป ซื้อของนิดหน่อยครับ
ไปซื้อของใช่ไหมร้านเดียว
ร้านเดียว
ร้าน
ครับร้านในเมืองนั่นแหละ
ร้านอะไรสยาม
สยามครับผม
อ๋อ
แวะกินข้าว
อ๋อเลยนี่ครับ
แวะกินข้าวร้านป้าอุ
เราแวะมากินข้าวอยู่กับร้านป้าอุนะครับผม
ก็เลยนั่งมองฝรั่งนั่งมองฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
นั่งมองฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยว
มากินข้าวอยู่ร้านป้าอุนะครับ ก็ยังไม่ถึงเมืองเนาะ
อืมยังไม่ถึงครับ
ยังยังก็แวะกินข้าวก่อน
เออ มองฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยว
ฝรั่งบอกว่าไม่เคยกิน มาเมืองไทยได้กินทุกอย่าง
ดูอ่ะ
<laughs> อืม
ดูอ่ะเนาะเมื่อไหร่
เออ อ๋อฝรั่ง
เมื่อไหร่
กินโอ้กินข้าวด้วยกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกินช้อนเป็นด้วยโอ้ยไม่ใช่ธรรมดาทุกวันนี้
เออ
ดูสิครับรถจอดเต็มเลย
อืม
จอดหน้าร้านครับ นี่ส่วนผมมาจอดอยู่ข้างหลังนี่ ผมเดินเข้าข้างหลังนะครับ ข้างหลังร้าน
ขนาดขนาดพื้นที่จอดเยอะๆยังเนาะ
อืม เสี่ยกรุงก็บอกว่า เอ้าทำไมรู้ว่าทางมันอ้อมมาได้ก็
อืมไม่เคยรู้
ผมมานั่งกินอยู่ข้างหลังนี่แหละครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราก็คอยกับข้าวมาก่อนนะครับผม อ้าว กับข้าวมายังนี่สั่งสั่งนานยัง
ยังเลย สิบห้านาทีแล้ว
สิบห้านาทียา มานั่งแป๊บเดียวเพิ่งจะสั่งไปบอกว่าสิบห้านาทีแล้ว
สิบห้านาทีแล้ว
<laughs> อะไรจะเหมือนละครขนาดนั้น
สิบห้าแล้ว
โอ้ ไวเหมือนกับเรื่องโกหกเลย
อืมสิบห้าจริงเด็ก
เออ โค้กก็มีนี่กินโค้กไหมนี่ โค้กขาวโคล่าโค้ก จะไปเมืองยังไม่ถึงเมืองเลย หิวข้าวก่อนซะแล้ว
หิวข้าววันนี้เที่ยงสี่สิบสามเดจะบ่ายหนึ่ง้แล้วเด
โอ จะบ่ายหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวโทรไปหาคนที่บ้านก่อนนั้นมันกินข้าวหรือยัง
โอ้ยเป็นห่วงคนที่บ้านอีก แหม ไม่ใช่ธรรมดาเอารถพ่วงมาวิ่งดินเลยครับ
อืม
แปลว่าบ่อดินนี้ใหญ่
ไอ้น้องพีไอ้ไอ้รถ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 แดดเข้ามาเอาหรือยัง
เอา เอาทำอะไรกันน่ะนะเฮ้ยเฮ้ย เอากัดกันเนี่ย เอาเออเออ
มิวกับอะไรเนี่ย
<laughs> เอออย่าได้เห็นกล้องเดินหนีเลยเว้ย <laughs> เออมันก็รู้จักอายเว้ย <laughs> เออเห็นเราถ่ายดูมันมองเฮ้ย อ่าดูมันมอง มองว่ามาถ่ายฉันทำไมถ่ายทำไม <laughs> อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
បាយមានបាយក្រូចទៅនេះបាយពីណាឆ្នាំងដៃណា
บาย
บาท อ้าวนี่ครับกับข้าวอาหารเบาๆนะครับ
ลงมือสิครับ
ไข่เจียว
เบาๆนี่
อาหารเบาๆ
ลงมือสิครับรออะไร
อืมครับ อืมมาแล้ว
อร่อยเนาะ
กับข้าวอร่อยครับอร่อยยี่ยังไม่ได้กินอร่อยแล้ว อ่ะกินอ้ามโอ้อร่อยครับทำหน้าอร่อยด้วย
อืม อร่อย
<laughs> นี่ครับ กับข้าวครับผม อือหือคนกินทำหน้าอร่อยมากเลย
อร่อยไม่เคยกินกับข้าวแบบนี้มาก่อนเลย
อืม ใช่ไหม
มากับจานชายได้กินแต่ของอร่อย
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับไข่เจียว
ๆใคร
<laughs> ไข่เจียวเนี่ยอร่อยโอ้
เนื้อแดดเดียว ใครบอกว่าจานชายบ้านนอกผมไม่เชื่อ
อืม
ผมบ้านนอกกว่า
<laughs>
เนี่ยจานชายพากินนะถึงได้กิน
อืมฮะ
อืม
อือหือถ้างั้นไม่ได้กิน
อืม
ยะอะไรจะดีขนาดนั้น
แต่ที่จอดรถก็ดูอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
หลบเขามาด้วย
ผมมาผมไม่มีที่จอดเลยต้องจอดฝั่งนู้นแล้วก็เดินมา
อืม <laughs>
อืม
อืม อืม อิ่มยัง โอ้ผมอิ่มแล้ว
เห็นไหม
อืม
จานชายเกลี้ยงเลย
หมดแล้ว
ผมกินไม่ทัน
ห่อห่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวกินให้หมดก่อน เชื่อเชื่อไหม
ห่อ ฮะ
น่ะ เชื่อไหมว่าผมมากับจานชายอ่ะ
ทำไม
จานชายไม่ได้กินข้าวเร็วอย่างเดียว
อ่า
กินเบียร์เร็วด้วย ตอนเย็นนี่เราเพิ่งแต่
<laughs> อืม
จานชายโป้
เย็นนี้ไม่กิน
เย็นนี้ไม่ต้องกิน
ไม่กินไม่กิน เราห่างหายมันสักพักหนึ่ง
อืม
พอตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่ได้หยุดเลย
อืม
สักสองสามวัน
อืม
หรือเป็นอาทิตย์ก็ได้
จานชายกินเยอะไงผมไม่ค่อยได้กินหรอก
อืมกินทุกวัน ไม่ได้หยุด โอ้ดูสิครับกินข้าวยังอร่อยเลย
อืมอร่อยมาก
อือหือ
ไม่เคยได้กินข้าวอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
อืม กินแต่กับส้มตำหรือกินมาม่า
อืม มาก
<laughs> จะเอาเงินไปไหน ฮะหรือเก็บไว้แต่กับธนาคาร
ไม่ใช่
อืม
มันพอดีมันมีของกินแค่นั้นก็กินแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่ได้กินเพื่อไม่ได้อยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่
อืมกินเพื่ออยู่ วันนี้มาเมืองก็เลยกินของอร่อย
อืม
อือหือ
กินไม่ได้นะเนี่ย
อือหือกินไม่ได้กินไม่ได้ ก็กินไป
พรุ่งนี้เดินไม่ได้เลย
ซดแค่น้ำ
สดน้ำก็ยังไม่กล้าเลย
อืม
วันนี้พวกเราว่าง
ครับ ว่างๆก็พากันไปเดินเล่นที่เมือง
อืม ว่างมากวันนี้
มาก็
นี่มีเวลาทั้งวัน
ครับ
โอ้จานชายกินข้าวหมดเร็วเว้ย
ผมว่าไปอยู่กับทีมงานนี่ ผมกำลังกินได้สองสามคำเขาเอาจานไปล้างแล้ว
บอ
นั่นแหละ
ถ้าเราไปอยู่แพ้
อืม
อ๋อพวกรังซัดเบียร์ต่อเลย ก็ไม่ใช่ เก็บตังค์แล้วพวกรัง
โอ้ไข่เหลือเยอะ แล้วก็เนื้อเหลือเยอะ กินหมดไหม
อืม
ถ้าไม่หมดก็ห่อ
เดี๋ยวกินนี้ให้หมด
อือหือ
ไม่ได้พายปอนมาด้วยเป็นเงี้ย
โอ้ยแต่พามานี่รับรองเราไม่ทันมันหรอก
อืม
มันกินหมดแหละของแค่นี้
อืมอืม
อืม
ข้าวของแพงขึ้นทุกวันด้วย
อืม
เนื้อหมูสองร้อยยี่สิบนะ สองร้อยยี่สิบ
เห็นไหมก็จะหันไปกินเนื้อจระเข้กันหมดแล้ว
อืมอืม
จระเข้มันถูกเนาะ
อืมเนื้อกวางเนื้อแพะเนื้อแกะ
อืม เนื้อแค่เนื้อแกะได้เสือโคร่งโดนจับไป
เออ
<laughs>
เสือเสืออะไรโดนจับหมดเนาะ
โดนจับหมดเลย แต่ตอนนี้ก็พากันกินเนื้อจระเข้อะทุกวันเนี่ย
อืม อืม
ผมว่ามันมีแผนอะไรหรือเปล่า มีแผนเนื้อหมูแพงให้กินจระเข้มั่ง
อืม
ว่าจระเข้เลี้ยงไว้ทำไมไม่กิน
อืมอืม ยากเนาะ
ครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ